สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BOOKERPOD กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องราวของโหราศาสตร์ที่น่าสนใจ ตามที่ได้สัญญากันเอาไว้ในตอนที่แล้วนะคะ โดยในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของดาวเคราะห์ที่แสดงถึงคู่ครองในทางโหราศาสตร์กันนะคะ โดยในตำราเนี่ยท่านกล่าวเอาไว้ดังนี้นะคะ พระโหราประสิทธิ์ลิขิตคาด เพศชายหญิงสมสวาทภาสนา ประเคราะห์คู่ที่มีอยู่ในชะตา จงพิจารณาปัจจัยเหตุเพศเทวัน พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มิได้พักให้เสียขันหมากมั่น อังคารจันทร์เมถุนธนูคู่สำคัญ มักอาจหารการชู้คู่เจ้าเครา ราหูกุมจันทร์แลเรือนจันทร์ อังคารนั้นราหูครูท่านทัก มักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขา พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมากเมาเสพสมจนสมซาน ศุกร์อังคารกักขละบาปทั้งหยาบคาย มีผัวเมียเรี่ยรายอยู่รอบด้าน ถ้าอยู่เรือนพุธศุกร์จันทร์และอังคาร มักระรานหมางเมินห่างเหินกัน พฤหัสบดีเสาร์เสาร์ราหูได้คู่ชิด มักแผกผิดพระคู่ดูหน้าขัน กลับเอาธาตุชาติชู้ขึ้นชูชัน ถ้าอยู่สิงห์กุมพันกักขลา อังคารเสาร์กุมการแลจันเลง มักซื้อเซ้งคู่ศักรักทาสา ศุกร์ราหูหรือจันทร์กับสุรา มักเคล้ากลู่โจราระวังภัย อาทิตย์จันทร์เรือนครูอาจารย์ว่า ถ้าทำการวิวามักจะร้าย พระเคราะห์คู่ที่มีอยู่ดังกล่าวนี้ ถ้าตกที่ปัตตนิวุ่นวายใหญ่ ตกสหัชชะกัมมะยิ่งเร้าใจ ตลอดวัยทั้งสามตามเวลา เป็นนิดเป็นประเป็นกาลี กุมสีกุมมนตรีไซว่าไม่ดี เป็นอุจจาวิลาสมูลมนตรีดีหนักหนา เป็นตนุพันธุแลลาภา เทพวิวาให้ดีสุขีเอ่ย โดยตามตำราที่ท่านกล่าวเอาไว้นี้นะคะ เรามาเริ่มดูกันจากความหมายของบทที่ว่า พฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมีย มีต้องพักให้เสียขันหมากมั่น ตามที่ท่านกล่าวเอาไว้เนี่ยแสดงว่าดวงชะตาใดก็ตามหากปรากฏว่ามีดาวจันทร์กับดาวพฤหัสบดีเข้าสถิตอยู่ร่วมราศีกัน ในเรื่องของการหาคู่ครองเนี่ยจะไม่ต้องเสียสินสอดทองมั่นให้หมดเปลือง เยี่ยงกับผู้อื่นที่เขากระทำกันนะคะบางมติก็ว่าดวงชะตาที่มีจันทร์กับพฤหัสร่วมกันในชะตาเนี่ยเจ้าชะตาจะมีคู่ครองโดยที่ไม่ต้องมีการแต่งงาน ก็คือว่าได้เสียกันเองนั่นเองนะคะพฤหัสกับจันทร์เนี่ยต่างก็เป็นดาวเคราะห์ประเภทสุภเคราะห์ทั้งสอง เมื่อเข้าร่วมราศีกันเนี่ยก็ย่อมเป็นเรื่องของการส่งผลคุณให้นะคะ ท่านกล่าวผลของการที่พฤหัสบดีเนี่ยกับจันทร์ร่วมกันเอาไว้ดังนี้นะคะ ผิพระจันทร์และพฤหัสบดีอยู่ราศีเดียวกัน ผู้นั้นจะมีทรัพย์สินเครื่องบริโภคมาก ท่านผู้ใหญ่ย่อมรักใคร่พฤหัสกับจันทร์ที่กุมกันเนี่ยถ้ากุมกันในราศีกรกฎจะเป็นตำแหน่งที่เด่นมากนะคะ พระจันทร์นี่จะได้ตำแหน่งเกษตร พฤหัสก็ได้ตำแหน่งอุด หากอยู่ในภพที่ดีเนี่ยจะยิ่งอำนวยผลให้สำหรับพฤหัสกับจันทร์เนี่ยแม้ว่าอยู่ในตำแหน่งที่เป็นเกณฑ์แก่กัน คือเป็น4เป็น7หรือเป็น10โดยปราศจากเชิงมุมเป็นโยกร้าย คือไม่เล็งกัน โดยระยะมุมห่างกัน180องศา หรือเป็น4เป็น10แก่กัน โดยไม่ใช่ระยะมุมห่างกัน90องศาพอดี ดังนี้ก็จัดว่าเป็นเรื่องของการให้คุณเช่นกันนะคะ โดยผลของการร่วมกันของพฤหัสกับจันทร์เนี่ยจะบันดาลให้เกิดมีความเมตตามหานิยมในการงาน เป็นที่ชอบใจของท่านผู้ใหญ่ โดยตามสถิติที่ท่านได้เก็บเอาไว้นะคะ ปรากฏว่าได้ผ่านชีวิตสมรสเป็นอย่างดี บางรายเนี่ยก็เป็นไปอย่างใหญ่โตมีเกียรติเลยนะคะ แต่ว่าการแต่งงานของเขาเนี่ยก็มักจะได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่ทางฝ่ายเจ้าสาว โดยที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ต้องควักกระเป๋าสักเท่าไหร่ วิเคราะห์ดูแล้วก็เข้ากับหลักที่ว่าไม่ต้องพักให้เสียขันหมากมั่นนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าดวงชะตาใดที่มีพฤหัสร่วมกับจันทร์ในดวงชะตาเนี่ยจะไม่มีการประกอบพิธีแต่งงานเสมอไป คือได้เสียกันเองโดยไม่มีขันหมาก ตามคติประเพณีที่ทำกัน ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็มักจะเข้าใจกันตามที่ว่านี้นะคะ ตรงกันข้ามถ้าเป็นดวงชะตาของหญิงเนี่ยจะเพิ่มน้ำหนักกระดาษเพชรแหวนมั่นให้เกินค่ายิ่งกว่าที่ควรจะได้อีกนะคะ ทั้งนี้เนี่ยต้องเป็นการร่วมของจันทร์กับพฤหัสบดีในราศีที่เป็นภพที่ดีตามดวงชะตานะคะ คือไม่อยู่ในทุสถานะภพที่ 6 8 หรือ 12 นะคะ ยิ่งได้ตำแหน่งที่ดีเด่นคือเป็นอูฐหรือเกษตรเนี่ยก็จะยิ่งส่งผลให้หนักดียิ่งขึ้นส่วนมากท่านที่ได้เรียนรู้หลักวิชาบทนี้เนี่ยพอเห็นดวงชะตาที่มีดาวคู่นี้ร่วมกันอยู่เนี่ยก็มักใช้ผลพยากรณ์ไปแบบเถนตรงมิได้ตีความหมายแยบยลตามโบราณอาจารย์ พยากรณ์ตรงๆว่าชะตานี้จะไม่มีการแต่งงาน โดยต้องได้เสียกันเอง แต่ความจริงแล้วเนี่ยการแต่งงานจะเกิดมีได้ และก็มีโดยที่เจ้าบ่าวเนี่ยอาจจะไม่ต้องควักกระเป๋าเลย แต่ว่าหากเป็นชะตาเจ้าสาวเนี่ยก็มักจะพบกับเจ้าบ่าวกระเป๋าหนักๆทั้งนั้นนะคะ ต่อมาก็คือ อังคารจันทร์เมถุนธนูคู่สำคัญ มักอาจหาญการชู้คู่เจ้าเคราโดยที่นิพนธ์ของท่านโหราจารย์ในประโยคนี้เนี่ยท่านแสดงความหมายเอาไว้ว่าในชะตาใดที่มีดาวอังคารร่วมราศีกับดาวจันทร์และสถิตอยู่ในราศีเมถุน หรือราศีธนูเนี่ยชะตานั้นก็จะมีการกระทำที่กล้าหาญเกี่ยวกับเรื่องความรัก คือกล้าเสี่ยงแล้วก็กล้ากระทำในทำนองที่เรียกว่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือได้ โดยไม่คิดหน้าคิดหลัง โดยปราศจากสติที่เหนี่ยวรั้งเลยนะคะ โดยราศีเมถุนเนี่ยตามความหมายชื่อราศีเนี่ยก็ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าหมายถึงอะไร เมถุนเนี่ยเป็นราศีที่มีดาวพุธเป็นเจ้าเกษตรครองอยู่ มีราศีธนูเป็นราศีที่สถิตตรงกันข้ามในทวาทศจักร เรียกตามศัพท์ผมก็คือในสถานะที่เล็งกัน ราศีธนูเนี่ยเป็นราศีที่มีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเกษตรครองอยู่ สภาพการของดาวพุธและก็ดาวพฤหัสเนี่ยมีความใกล้เคียงกัน ต่างกันก็ว่าเดินคนละแนวเท่านั้นก็คือพุธมีสภาพเป็นเรื่องของปัญญาและก็ความนึกคิด แต่เป็นความนึกคิดในทางโลก ส่วนพฤหัสเนี่ยมีสภาพเรื่องปัญญาความนึกคิดเหมือนกัน แต่เป็นปัญญาความนึกคิดทางธรรม หรือจะอนุมานเอาว่าพฤหัสนั้นเนี่ยได้แก่สติ และพุธได้แก่ปัญญาก็ได้นะคะ เพราะเหตุที่มีผลใกล้เคียงกันดังนี้เนี่ยก็มักจะกล่าวรวมๆกันไปว่าสติปัญญานั่นเอง โดยธรรมชาติดาวเคราะห์อังคารกับจันทร์ทั้งสองดวงเนี่ยมีธรรมชาติผิดแผกแตกต่างกันมาก อังคารเป็นดาวทำลายความชักนำของจันทร์ได้รุนแรงกว่าเสาร์ โดยในตำราเฉลิมไตรภพได้กล่าวถึงปฐมเหตุชาติเวรของดาวเคราะห์ ของจันทร์และก็อังคารว่าอังคารเนี่ยพยายามลอบเข้าไปทำชู้กับจันทร์ที่ถูกซ่อนไว้ในผอบ อังคารก็ยังเล็ดลอดดอดไปเป็นชู้กับจันทร์จนได้ กระทั่งกลายเป็นชนวนวิวาทกันอย่างหนักถึงกับใช้อาวุธประหัตประหารกัน ดังนั้นเมื่อดาวเคราะห์อังคารกับจันทร์เนี่ยโคจรเข้าไปร่วมกันในราศีจากชะตาผู้ใด ท่านโบราณอาจารย์เนี่ยจึงวางบทพยากรณ์เอาไว้ว่าชะตานั้นเนี่ยเป็นชะตาเจ้าชู้ แต่ที่จะรุนแรงถึงขนาดที่เรียกว่าหลงรูกู่ไม่กลับนั้นก็ได้แก่การโคจรไปร่วมกันในราศีเมถุนและธนู ซึ่งราศีเมถุนเนี่ยครองด้วยดาวเคราะห์เกษตรพุธ และราศีธนูนั้นเนี่ยครองด้วยดาวเคราะห์เกษตรพฤหัส เพราะราศีทั้งสองนี้เนี่ยสัมพันธ์กับราศีตุลอันเป็นราศีปัตตนิในภพที่ 7 ของชะตาโลก เนื่องจากโหราศาสตร์ฝ่ายนิรายณระบบนั้นเนี่ยได้กำหนดจุดเริ่มต้นที่จุดแรกของบาทฤกษ์ที่ 1 แห่งอัศวินีนักษัตริย์ ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นทุกกรณี คือเป็นจุดเริ่มต้นราศี เริ่มนวาง เริ่มตียาง และเริ่มต้นนักษัตริย์ พระอาทิตย์เนี่ยโคจรเข้าสู่ราศีนี้เมื่อใดก็ถือเอาว่าวันนั้นเป็นวันสงกรานต์เปลี่ยนปีใหม่ การนับจำนวนองศาลิปดา จากจักรราศีก็ดี การนับภพจากจักรราศีก็ดีเนี่ยเริ่มต้นนับจากจุดเดียวกันนี้ก็คือ เริ่มนับลิปดาจากจุดนี้เป็นต้นไป จนครบรอบราศีตรงจุดสุดท้ายแห่งบาทฤกษ์ที่ 4 ของเรวตีนักษัตริย์ จะได้จำนวน 21,600 ลิปดา หรือ 360 องศา ส่วนการนับภพเนี่ยก็จะเริ่มจากจุดนี้เนี่ยนับต่อไปจนครบ 30 องศาเป็นภพที่ 1 ได้แก่ราศีเมษและนับต่อไปครบอีก 60 องศา ก็จะได้ภพที่2คือราศีพฤษภนับต่อไปกระทั่งครบ 360 องศา ก็จะได้ภพที่ 12 คือราศีมีน ฉะนั้นท่านจึงกำหนดจุดเริ่มต้นนี้เนี่ยเป็นอัตตาคือลัคนาของโลก ซึ่งตรงกับราศีเมษ เป็นจุดที่ลัคนาโลกในสถิตอยู่ และเมื่อนับต่อไปจนถึงราศีตุลก็จะได้ภพที่ 7 ของโลก อันเป็นภพที่ให้ความหมายของคำว่าคู่ เช่น คู่ครอง คู่สัญญา คู่หุ้นส่วน เป็นต้นนะคะสำหรับดาวพุธที่เป็นเกษตรครองราศีกันอีกตำแหน่งหนึ่งเนี่ย และดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นเกษตรราศีมีนอีกตำแหน่งหนึ่ง ราศีทั้งสองนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนสัมพันธ์ถึงราศีตุลด้วย ไม่ว่าจะเป็นการร่วมโดยตรีโกณ หรือโดยเป็นโยก ราศีทั้งสองเนี่ยก็ไม่ได้สัมพันธ์กับราศีตุลเลย ผิดกับราศีเมถุนกับธนูซึ่งมีส่วนสัมพันธ์กับราศีตุลโดยใกล้ชิด ท่านโบราณอาจารย์เนี่ยจึงกำหนดเอาแต่เพียงว่าจันทร์อังคารเมถุนธนูคู่สำคัญ มักอาจหาญการชู้คู่เจ้าเคราคำว่าอาถรรพ์ฉุนเฉียวและรุนแรงนั้นเนี่ยเป็นลักษณะการอันเนื่องมาจากอิทธิพลของอังคาร เมื่อมาสัมพันธ์กับจันทร์เข้าเนี่ยก็แปรสภาพกลายเป็นการอาถรรพ์รุนแรงต่อเสน่ห์อาถรรพ์ถ้าหากร่วมในราศีอื่นก็พอทำเนา ถึงแม้จะอาถรรพ์แต่ไม่ถึงกับกล้าแสดงออกโดยปราศจากการยับยั้งชั่งใจ แต่หากร่วมกันในราศีเมถุนหรือธนู อันเป็นราศีของดาวปัญญาและสติ ดังนั้นปัญญาและสติก็พลอยดับวูบไปตามกระแสของอังคารและจันทร์ที่โคจรเข้ามาสถิตทำให้เกิดอารมณ์ชั่ววูบขึ้น ตามธรรมชาติของมนุษย์เราทุกรูปทุกนามเนี่ยล้วนแต่เป็นผู้ที่หนาแน่นอยู่ด้วยกิเลสตัณหา หากแต่พอมีสติสัมปชัญญะเนี่ยคอยเหนี่ยวรั้งถ่วงตรึงไว้ไม่ให้เตลิดไปตามอารมณ์นะคะ ดวงดาวที่เป็นเจ้าการในเรื่องของการไตร่ตรองเหนี่ยวรั้งชั่งใจเนี่ยก็ได้แก่ดาวพุธและพฤหัสบดี อันเป็นเกษตรครองเรือนที่3เมถุนพุธและเป็นเกษตรครองเรือนที่9ธนูพฤหัสบดีของโลก ฉะนั้นในการพิจารณาดวงชะตาของบุคคลทั่วไป เมื่อจะพิจารณาถึงเรื่องสติปัญญาและนิสัยของเจ้าชะตา ท่านให้พึงพิจารณาจากภพที่3และภพที่9ในดวงชะตา ตรวจดูว่ามีดาวเคราะห์ใดสถิตอยู่บ้าง แสดงผลตำแหน่งดีชั่วประการใด มีดาวศุภเคราะห์ที่ส่งแสงถึงภพทั้งสองนี้บ้างหรือไม่ และให้พิจารณาผลจากเกษตรเจ้าเรือนภพทั้งสองด้วย นอกจากนั้นเนี่ยให้พิจารณาดูดาวพุธพฤหัสอันเป็นดาวเคราะห์เกษตรเจ้าเรือนภพที่3เจ้าเรือนภพที่9ของโลก เป็นเครื่องประกอบวินิจฉัยด้วยประการหนึ่ง ฉะนั้นในดวงชะตาใดก็ดีเมื่อมีดาวเคราะห์จันทร์กับอังคารร่วมกันเพียง2ดวง และสถิตอยู่ในราศีเมถุนหรือราศีธนู ถ้าหากดาวพุธกับพฤหัสบดีในดวงนั้นเนี่ยเป็นดาวที่อับแสง ไม่สามารถจะบันดาลผลดีให้กับพื้นชะตาเดิมได้ ยิ่งราศีที่จันทร์กับอังคารร่วมกันจะเป็นราศีเมถุนหรือราศีธนูก็ดีเผอิญไปตรงกับภพที่7ในดวงชะตาเข้า ชะตาเช่นนี้เนี่ยมักจะไม่แคล้วที่แสดงความอาถรรพ์ในเรื่องชู้สาว บางครั้งแสดงมากเลยไป จนเข้าขั้นเป็นอาชญากรกามารมณ์ก็มีนะคะ โดยในการวินิจฉัยดวงชะตาเนี่ยหากปรากฏการจากดาวเคราะห์ในชะตานี่มีจันทร์ร่วมกับอังคารในราศีเมถุน หรือธนู ให้พิจารณาดูดาวพุธกับพฤหัสในดวงให้ดี หากดาวทั้งสองนี้ยังทอรัศมีจรัสแสงในชะตา ก็จะสามารถคุ้มครองพอผ่อนหนักเป็นเบาไปได้ แต่หากพุธกับพฤหัสบดีบอดแสงไม่ให้คุณหนุนชะตา ก็พึงระวังอารมณ์ชั่ววูบเกี่ยวกับกามารมณ์ให้จงหนักนะคะ ค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของดาวเคราะห์ที่แสดงถึงคู่ครองตอนแรกนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยฟังโดยใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ แต่เรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ในตอนหน้าเราจะมาดูกันดีกว่าค่ะว่าเกร็ดน่ารู้ทางโหราศาสตร์เกี่ยวกับคู่ครองในดวงชะตาของเราเนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระและก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ